วันนี้ปุ้ยและขอเหอะ จะพาไปบุก Park Hyatt ค่ะ เย้ เปิดมาก็คือเจอไฮไลท์ของโรงแรมเลยจ้า อันนี้นะคะเป็น chandelier ที่ออกแบบโดยศิลปินชาวญี่ปุ่น โซนนี้จะเป็นโซนที่คนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี choice นะให้แขกที่มาร่วมงานสามารถเดินลงบันไดก็ได้นะคะ ซึ่งตรงทางเดินลงบันไดเนี้ยหลายๆคนเนี่ยก็มาจะมีแบบแกลเลอรี่ขนาดย่อมมาตั้งไว้ คือเวลาเดินเนี่ยมันจะได้แบบ moment แบบถ่ายรูปกับแกลเลอรี่ของบ่าวสาวนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะไม่สะดวกจะเดินลงเนาะ เพราะว่ามันมันไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าควรจะใช้ลิฟต์นะคะ ซึ่งก็นี่เลยตั้งอยู่หน้าทางเข้าเลยนะคะ ก็กดลิฟต์ลงไปชั้น บี หนึ่ง ได้เลยนะคะ ก็จะลงไปเจอ
Chandelier เนี่ย
ballroom ก่อนที่เราจะลงไปที่ห้อง
ก็สุด
ballroom ลิฟต์เนี้ยดีมาก คือ connect ระหว่างห้อง ballroom นะคะ แล้วก็ล็อบบี้โรงแรม แล้วก็ connect กับที่จอดรถด้วย ก็คือถ้าสมมุติเราจอดรถโซนที่เป็น Park Hyatt เนี่ย กดลิฟต์มาชั้น บี หนึ่ง นะคะ ก็เจอห้อง ballroom เลยครับผม ซึ่งที่จอดรถที่นี่นะคะ รองรับได้ถึง เก้าร้อย คันนะคะ แล้วก็สามารถจอดได้ถึง สิบสาม ชั่วโมงค่ะ ก็คือประทับตาในงานนะคะ ก็ดูแลตลอดคืนยาวๆไปเลยจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเราลงไปห้อง ballroom กัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง นะคะ เป็นส่วนของห้อง ballroom นั่นเอง ซึ่งห้อง ballroom ที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษกว่าหลาย ๆ ที่มาก ๆ เพราะว่ากำแพงอ่ะสามารถเปลี่ยนสีได้แบบ unlimit เลย ก็คือเรามีธีมสีอะไรอ่ะมันสามารถปรับสีได้ตามที่เราวางธีมไว้นะคะ แล้วก็เข้ามาดูวันนี้เขาจะมีจัดงาน ก็จะแบบเซตเป็นในส่วนของ theater ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกั้นห้อง และอีกส่วนหนึ่งด้านหลังเนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบโต๊ะกลมเอาไว้ทานข้าว ก็คือหมั้นเช้าเลี้ยงเที่ยง
ไม่ต้องพูดเสียงดังตามมาก็ได้เจ๊ เจ๊มีไมค์ติดอยู่ที่อก
เอารอรอรอ capacity ของโรงแรมนี้นะคะ ห้อง ballroom เนี้ยก็สามารถจัดได้หลายแบบ ถ้าสมมติว่าค็อกเทลเนี่ยก็รองรับแขกอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ที่นะคะ แต่ว่าถ้าในช่วง social distance เนี่ยก็จะรองรับได้อยู่ที่ สี่ร้อย คนนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าจัดเป็นแบบโต๊ะจีนก็สามารถรองรับได้ถึง สามร้อย ท่านนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น social distance เนี่ยก็คือลงมาเหลือ สองร้อยสี่สิบ ท่าน แบบสุดท้าย ซึ่งเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วปุ้ยได้มีโอกาสมาร่วมจัดงานด้วย ก็คือเป็น long table จัดได้ สองร้อยห้าสิบ ที่สวยมาก เออ ตอนนี้คนก็ค่อนข้างนิยมเหมือนกันจัดแบบ long table นะคะ แล้วก็พี่ชาย pan ขึ้นมา pan ขึ้นมา ceiling ที่นี่สูง หกจุดหนึ่ง เมตร เออ มันจะให้ feel แบบไม่อึดอัด แล้วก็เอาลงลง pan ลง พรมที่นี่สวยมาก
นี่กูต้องทำอะไรเนี่ย
<laughs> คือไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นแบบปุ้ยไหม แต่ปุ้ยเป็นคนชอบโรงแรมที่ ceiling สูง แล้วก็สีพรมสวย เพราะว่าสีพรมสวยเวลาแบบ decoration อะไรอ่ะ มันจะแบบไม่หนีกันมาก
คือถึงแม้ห้องจะจุได้แค่สิบคนก็เอา
เออ ก็เอา ถุย แล้วก็โรงแรมนะคะ เขามีแบบทีม decoration อยู่ในแพ็กเกจงานหมั้นด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถคุยได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อยากแบบมีเอาทีม decoration ข้างนอกเข้ามานะคะ อันนี้ก็จัดทำได้เช่นกันนะคะ เฮ้ย เราเหมือนมีเอฟเฟกต์ปะ
เดี๋ยว ก็คือเครื่องเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้
นอกจาก capacity ที่พูดถึงเรื่องรองรับแขกเมื่อกี้แล้วนะคะ ห้องเนี้ยก็มีโปรเจคเตอร์ถึง สี่ ตัวนะคะ ก็คือแบบไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดแบบ moment สำคัญสำคัญแล้วก็มีการกั้นห้องได้ด้วยกั้นห้องได้ สอง ส่วนนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องการจัดอาหาร อันเนี้ยคือจัดเป็นแบบโต๊ะกลมใช่ปะคือมันมีให้เลือกแหละ สาม แบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นแบบ Family Sharing นะคะ สอง เป็นแบบ International Buffet แล้วก็ สาม เป็นแบบ Chinese Table นะคะ สอง แบบแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทบวกๆต่อหัวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโต๊ะจีนเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ไม่ใช่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อโต๊ะนะคะ บวกๆอ่ะบวกๆสำหรับเรื่องอาหารนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแบบเรื่องรสชาติเลย เพราะที่เนี่ยเขามีเชฟที่แบบมีประสบการณ์ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเนี่ยบ่าวสาวสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้แบบอาหารสไตล์ประมาณไหนนะคะ เหมือนเขาสามารถคิดเมนูแล้วก็แบบใช้วัตถุดิบพรีเมียมนะคะ มาช่วยดูแลให้ให้วันงานเนี่ยอาหารออกมาตรงใจเจ้าของงานมากที่สุดนะคะ ส่วนเมื่อกี้เราพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผนังใช่ป่ะเมื่อกี้ที่เราพูดข้างหน้าก็คือแม่งเปลี่ยนสีได้เยอะมากจริงๆเดี๋ยวเราจะ insert รูปให้ดู
เฮ้ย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 เชี่ยวิ่งตาม
ไม่คือคือมันไกลมันไกลโอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
คือตอนนี้อาจจะยังไม่ออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันยังดูไม่ออก ใช่แต่เนี่ยรอบห้องอ่ะมันเปลี่ยนสีได้ตามธีมเราเลย ซึ่งพอแบบมางานจริงอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเปิดอ่ะมันก็จะเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยอะ
ใช่แบบอยากได้สีม่วง สีเขียว สีเหลืองอะไรเงี้ยได้หมดสำหรับข้อมูลที่ทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนนะคะก็คือ minimum spending ของการใช้บริการแต่งงานที่ Park Hyatt นะคะ ก็คือห้องนี้ห้อง Ballroom นะคะ สามารถจัดงานเช้าได้นะคะ ด้วยราคา minimum spending ที่ สามแสน บาทบวกๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นงานเย็นงานฉลองเนี่ยก็คือมี สอง ราคา ถ้าสมมุติว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะก็จะอยู่ที่ เก้าแสน บาทบวกๆนะคะ ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าวันธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกแสน บาทบวกๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งที่เขาเอาไว้จัดงานนะคะ งานเช้าที่เขานิยมจัดกันที่ The Apartment อันนี้ minimum spending อยู่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บวกๆ แต่ว่าอันนี้เป็น rate ของวันจันทร์ถึงศุกร์วันธรรมดา แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เพิ่มมาอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกๆค่ะ ราคาดีมาก สิ่งที่ปุ้ยชอบมากนะคะของ ballroom ที่นี่ก็คือเขามีห้องแต่งตัวเจ้าสาวที่อยู่แบบใกล้มาก เพราะฉะนั้นอ่ะเจ้าสาวเจ้าบ่าวเวลาแบบจะเบรกพักใช่ปะระหว่างที่เป็นแบบพิธีการจบแล้วนะคะ ตอนฉลองแล้วอยากจะแบบเปลี่ยนชุด after อะไรเงี้ยเออเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องกันชื่อห้อง bridal room นะคะ
ออกจาก ballroom มาเลี้ยวขวา
เฮ้ยถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนชุดได้เลยแกเปลี่ยนชุดได้เลยเหรอ
ตื่นเต้นเออเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดนี่ เป็นห้องที่แบบนี่มีโซนแบบ living room ไว้นั่งทานข้าวจริงๆแล้วว่าโซนเนี้ยเอาไว้กินข้าวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้ ก่อนที่จะเข้า after party เพราะแบบเหนื่อยฮะแล้วมาเปลี่ยนชุดมานั่งกินข้าวที่นี่แล้วก็ที่สำคัญ มีห้องแต่งตัวให้ด้วยนะจ๊ะชริง นี่แล้วก็มีแบบโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวด้วย แต่ว่าไม่ใช่ห้องอาบน้ำนะ ก็คือเอาไว้แบบ ชิงช่อง ต่อไปเราจะไปดูห้องที่แบบเขาแถมมาสำหรับคนที่มาจัดห้องฉลองที่นี่ ก็คือจะมีห้องซาลอนหนึ่งซาลอนสองซาลอนสามแล้วก็ห้อง วี ไอ พี room นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วห้องซาลอนเนี่ยก็จะเอาไว้ให้แบบเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยแหละว่าเฮ้ยเอามาแต่งตัวก็ได้แบบมาถึงงานเร็วต้องมาจ้างช่างแต่งหน้าทำผมที่นี่นะคะ ก็จ้างแล้วก็มาให้แบบปิดห้องเนี้ยซาลอนหนึ่งสองสามแต่งตัวได้ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องหนึ่งเป็นตัวอย่าง นี่ออกมาจากห้อง bridal room ใช่ปะ
เอาถึงอีกแล้ว
เออถึงแล้วอ่ะใกล้มากเลย นี่ห้องซาลอนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเปิดให้เรา
เดี๋ยวดึงสิวะ
อ๋อผิดด้าน เออห้องใหญ่อยู่ อันเนี้ยก็แบบให้เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวแต่งตัวก็ได้ คือโดยปกติมันไม่ได้มีแบบกระจกมาให้ แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะได้กระจกเต็มตัวอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้แบบคุยกับทางโรงแรมก่อน เขาจะได้ move ให้มาจากห้องพักอะไรอย่างเงี้ย ซาลอนสองก็คล้ายๆกันนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอะสำหรับแบบงานช่วงเช้าหรือว่างานเย็นก็ได้ ถ้าสมมติว่าแขกเราเยอะจริงๆ ในห้อง ballroom แบบอาจจะไม่พอหรือว่าใน ballroom จัดเป็นค็อกเทลใช่ป่ะแล้วแบบอยากจะมีที่ให้ผู้ใหญ่นั่งนะคะ ก็สามารถจัดตรงเนี้ยเป็นโต๊ะกลมก็ได้เหมือนกันนะ คือไม่ได้อยากให้เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวมาแต่งตัว จัดเป็นโต๊ะกลมแล้วก็มารองรับแขกได้เหมือนกัน ก็มีห้องนี้ซาลอนหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องฝั่งตรงข้ามซาลอนสองก็ทำได้เหมือนกันนะคะผม โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาขึ้นไปดูห้องซาลอนสามแล้วก็ห้อง วี ไอ พี room นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่แบบเขาเหมารวมให้เราเลยที่เนี่ยข้อดีก็คือถ้าเราจัดงานอะเขาจะเหมาทุกโซนให้เราหมดเลย ไม่มีแขกงานอื่นมาปะปนแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากดขึ้นไป จริงๆเดินขึ้นบันไดได้นะ ด้านซ้าย มาค่ะ ขอให้ดูลิฟต์เนี่ยเวลามาที่ลิฟต์ใช่ปะถ้าเราจอดรถ เนี่ย บี สาม บี สอง บี สี่ เนี่ยเราก็กดขึ้นมาที่ ballroom ได้เลยนะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง แล้วก็ถ้าเราอยากจะไปแบบ Hotel Entrance ซึ่งจะเปลี่ยนลิฟต์ไปโซนห้องพักก็คือกดชั้น G ครับผม โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น แอล จี แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอีก สอง ห้องนะคะ ที่แบบอยู่ในแพ็กเกจด้วยนะคะ ถ้าเราจองห้อง Ballroom ก็คือซาลอนสาม แล้วก็ห้อง วี ไอ พี Room นะครับ อันนี้ซาลอนสาม ห้องแต่งตัวเหมือนกัน มันเหมือนซาลอนหนึ่งเมื่อกี้ มีห้องน้ำข้างๆด้วย
นี่ห้องที่เรากำลังจะไปดูคือห้องอะไร
ห้อง วี ไอ พี ครับผม ห้องเอาไว้รองรับแขกผู้ใหญ่ นี่เป็นแบบ
อันนี้พิเศษสุดๆคือไม่มีชื่อห้องเลยนะครับข้างนอก
ห้อง วี ไอ พี room ไหมเรา ก็คือมีห้องน้ำในตัว นี่ แล้วก็มีห้องน้ำ นะคะเวลา
อ่าแล้วห้องต่อไปที่สำคัญ
มันไม่มีชื่อห้อง แต่ว่ามันเป็นชั้นลอย นี่ เออ อันเนี้ยเหมือนไม่เคยเห็นโรงแรมไหนมีเลยนะ ก็คือเป็นชั้นลอยที่มีแบบความยาวค่อนข้างยาวมาก
มานั่งตรงนี้จะเห็นอะไร
เห็นอะไร
ก็คือเห็นงานอ่ะ
ใช่
ที่จัดงานแต่งงาน
ถูกต้อง
ซึ่งมันเหมือนดูคอนเสิร์ตจากด้านบนหรือว่าดูบอลน่ะเป็นแบบสนามบอลน่ะถูกไหม
ถูกใช่ คือจริงๆอ่ะเราไม่ต้องต้องเซตโต๊ะอะไรเลยก็ได้ คือเป็นโซฟาแบบนี้ก็ได้นะ ให้คนที่แบบเอออยากมานั่งเมาท์มอยแล้วก็แบบดูพิธีจากข้างบน
เหมือนกับเป็นมุมมองที่ต่างไปจากงานอื่นๆก็เก๋ดี
เออใช่ ก็ได้เหมือนกันหรือว่าเฮ้ยแขกล้น แขกเยอะ ก็อยากจะให้เขาเซตตรงเนี้ยเป็นแบบ sitting ทำเป็นที่นั่งทานอาหารก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะของไอโซนเนี้ยก็คือว่าแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเอามามาไว้เป็นโซนรับตัวได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแบบตอนที่เจ้าสาวนั่งรอให้เจ้าบ่าวมารับเนี่ยก็สามารถมองได้ว่าเฮ้ยตอนเขาเจรจาสู่ขอกันแบบเขาคุยอะไรกันอะไรเงี้ยก็แอบดู ก็สำหรับโซนห้อง ballroom นะคะ ก็หมดเท่านี้ โอเค ตอนนี้เราก็จะพาไปดูในส่วนของที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลย วันนี้เราเปิดไว้ให้ดูสองห้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชั้น ยี่สิบเก้า กัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นโซนห้องพักค่ะ ก็คือถ้าบ่าวสาวเนี่ยจัดงานทั้งหมั้นแล้วก็ฉลองเย็นที่นี่นะคะ เขาก็จะดูแลในส่วนของห้องพักเนี่ยให้เป็น Park Deluxe Suite ค่ะ ซึ่งห้องในวันนี้ที่เราได้คือห้อง สองเก้าหนึ่งสอง นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน ออกจากลิฟต์แล้วเนี่ยอยู่หน้าลิฟต์เลย สะดวกสบายมาก
ถูกห้องหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเชี่ย ได้แล้ว เชิญค่ะ เป็นห้องที่มีความใหญ่ คือจริงๆแล้วอ่ะ type ของ Park Deluxe Suite เนี่ยมันมีแบบหลาย layout มากเลยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในไม่จำไม่ได้ว่าทั้งหมดมีกี่สิบห้องนะคะ แต่ layout เนี่ยมันจะต่างกัน ก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูวิวเนี่ยสวยมาก เราจะต้องเปิดม่านอวดซะหน่อย ห้องนี้นะคะก็จะได้วิวแบบ เอ่อ park view ทั้งหมดเลย ก็คือดี วิวสุดลูกหูลูกตานะคะ ซึ่งกระจกของห้องเนี้ยคือมันยาวตั้งแต่ แบบห้อง living room ยาวจนไปถึงแบบห้องพักห้องนอนเลย โอเค หลังจากนี้พี่ชายก็จะไม่ถ่ายเราอีกแล้วนะคะ ก็คือวิวมันสวยกว่าคนนั่นเอง ซึ่งข้อดีของห้องนี้นะคะ เขาจะแบ่งแบบส่วนของ living room closet แล้วก็ bedroom ไว้ชัดเจนมาก ส่วนนี้เป็นส่วนของ living room
เดี๋ยวดูเต็มๆอีกที คือห้องนี้จริงๆแล้วมันมีทรงเป็นสี่เหลี่ยมนั่นแหละแต่ว่าเขามาแบ่งแบบ part ให้มันให้มันมีพื้นที่ใช้สอยแบบมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแบบสมมติบ่าวสาวแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ใช่ป่ะแต่ว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆแบบมานั่งเล่นอยู่ด้วยอย่างเงี้ยก็
แล้วในเคสที่แบบคุณพ่อคุณแม่ในเคสที่คุณพ่อคุณแม่อยากได้ความเป็นส่วนตัวก็บ่าวสาวเชิญไปอยู่ในห้องหน่อยเราจะอยู่ตรงนี้กัน
ปิดก็ได้ เราจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมมันมีแบบ partition กั้นอย่างเงี้ยปิดได้เลย private ข้างในนี้ก็คือส่วนของ walk-in closet นะคะจุดขายและจุดขายทุกห้องพักที่นี่มี walk-in closet นี่เห็นไหมเมื่อกี้กระจกมันไล่ยาวมาจนถึง
อ๋อนี่เป็นกระจกเลย
ส่วนห้องนอนเออ ต่อไปเราจะเข้ามาดูในส่วนของห้องพักค่ะเนี่ยลืมถามเขาว่าเปิดม่านตรงไหนเราจะเปิดม่านเราหาที่เปิดม่านเจอแล้วของห้องนอนนี่ สริง นี่คือวิวของห้องนอนนะคะ ก็คือวิวเดิม
เดี๋ยว ก็คือมองจากทางซ้ายจากห้องนู้นก็ได้เหมือนกัน
<laughs> วิวเดิมใช่ แต่ว่ามันเป็นกระจกยาวมาเลยไง มันก็จะให้ความรู้สึกแบบโปร่งถ้าเราเปิดหมดเลย แล้วก็ในห้องนอนมีกระจกเต็มตัวให้ด้วยเวลาแบบแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าสาวก็มาเดินดู ส่วนสุดท้ายนะคะ อีกจุดขายเลยก็คือทุกห้องน้ำของที่นี่จะมี bathtub นะคะ ห้องน้ำใหญ่มาก นี่มี bathtub เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แยกส่วน private สำหรับคนที่แบบอยากจะทำธุระหนักธุระเบา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำไปพร้อมๆกับอีกคนนึง หรือว่าเรามีนี่ shower room ก็คือแยกส่วนเหมือนกัน คือจะแช่น้ำก็ได้จะอาบน้ำแบบไหนก็ได้แล้วแต่ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับห้อง Park Suite Room นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูอีกห้องพักหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติบ่าวสาวเนี่ยจัดงานหมั้นอย่างเดียวหรืองานฉลองอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าห้องจะเป็นแบบไหน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งห้องนะคะ ก็คือ One King Deluxe Room ค่ะสำหรับบ่าวสาวนะคะที่จองห้องแบบงานหมั้นไว้หรือว่าแค่งานฉลองงานใดงานหนึ่งแค่งานเดียวนะคะ ทางโรงแรมเนี่ยก็จะดูแลเป็นในส่วนของห้องนี้ให้นะคะ โดยขนาดพื้นที่เนี่ยมันจะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึง ห้องเมื่อกี้ขนาดมันจะอยู่ที่แบบ หกสิบแปดถึงแปดสิบ ตารางเมตรนะคะ แต่ว่าห้องนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า ตารางเมตร แต่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเล็ก เพราะว่าเดี๋ยวเราให้ดูวิว
เพราะเราไปดูมาแล้วว่ามันใหญ่นั่นแหละ
ใช่ดู มันเป็นแบบ panoramic view ทุกคน อันนี้คือส่วนของ walk-in closet นะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ เอาแค่มือเข้าไป เห็นเห็นมือกูพอ
เห็นพี่ชายมันเห็นหน้าม้า โอเค อันนี้เป็นแบบ walk-in closet โอเค ก็จะมีขนาดแบบเล็กกว่านิดนึง เน้นความ private เหมือนเดิมก็คือห้องน้ำแบ่งเป็นสอง part อันนี้ฝั่งที่เป็น toilet นะคะซึ่งก็
คือเขาแยกกันใช่ไหม
ใช่แยกกันเพื่อความ private กับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบ shower room ซึ่งก็มี bathtub เหมือนเดิมก็คือบอกแล้วว่ามีทุกห้องและในส่วนที่เราภูมิใจนำเสนอมากที่สุดของห้องนี้ก็คือวิว
อ๋อก็คือมี bathtub กับ
เป็นวิว panoramic view นะคะ ก็คือนี่ทางขวาจะเป็น City View เป็นส่วนของ Sunrise คือพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นทางฝั่งด้านนี้นะคะ ถ้า pan มาด้านซ้ายก็จะเห็นส่วนของ Park View อยู่ทางด้านซ้ายก็เป็นโซน Sunset นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ่าวสาวมานอนพักที่เนี่ยก็จะได้แบบสอง feeling เลยก็คือแบบเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินนั่นเอง จริงๆแล้วอ่ะมันเลือกได้ว่าเราจะเลือกเป็น king bed เลยหรือว่าเป็น twin bed นะคะ ดูดูที่ฐาน คือมันแยกได้ จริงๆแล้วห้องเนี้ยคือบ่าวสาวเนี่ยจะเลือกพักเองก็ได้ หรือว่าคนที่แบบได้ห้องพักห้องใหญ่ไปแล้ว อยากจะจองห้องเนี้ยให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนใน rate ราคาพิเศษนะคะ เตียงเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องนอนแบบเป็น king bed ก็คือแยกกันได้
หรือว่าถ้ามีเพื่อนที่กำลังเอ้ยมึงยังไงอยู่ก็
เอ้ย ยังไงก็เป็น king ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราหมดในส่วนของแบบ ballroom แล้วห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งสถานที่ที่เขานิยมจัดเหมือนกันนะคะ ก็คือส่วนของ The Apartment ค่ะ คือจะเป็นโซนที่แบบสำหรับคนที่ชอบแต่งงานแบบ ไซส์เล็กนิดนึงอยู่ในครอบครัว เพราะมันจะรองรับแขกได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ที่นะคะ แต่จะรู้สึก feel like home น่าดูแรดปะเอาใหม่ได้ปะตอนเนี้ยเราอยู่ตรงโซนล็อบบี้ห้องพักใช่ปะพอออกมานะคะ เราก็สามารถเดินลงไปที่จัดงานนี้ได้เลย เขาเรียกว่าโซน The Apartment ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน จริงๆไม่ได้ต้องลงบันไดนะ คือเราสามารถกดลิฟต์ไปชั้นเก้าได้เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันมาจากโซนห้องพัก เราก็เลยจะพาเดินลงบันไดออกกำลังกายนะคะ โอเคเรามาถึงโซน The Apartment แล้วนะคะ ก็เป็นโซนที่เหมาะสำหรับจัดงานเช้า แล้วก็จริงๆเช้าเลี้ยงเที่ยงก็ได้นะ แล้วก็เหมาะกับคนที่แบบจัดงานไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อยากได้ feel แบบอบอุ่นอยู่ในครอบครัวนะคะ ด้านนอกเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันก่อน ตามมาเลยนะคะ ตรงนี้เขาจะแบบนิยมไว้จัด
เฮียร้อนจะออกจริงเหรอเนี่ย
ออกมาดิว่าจัดโอ๊ยเฮ้ยผมไม่สวยไม่ออกละ
ร้อน
เอาไว้จัดพิธีสงฆ์
เฮียแม่งเอ้ยร้อน อ่ะข้างนอกกันนะ
ตอนเช้า เออ เนี่ยเขาก็จะ
พระเพิ่มไม่ร้อนเหรอ
ไม่เขาก็ตั้งแต่เช้าตู่ดีแต่ถ้าร้อนก็ท่านท่านอาจจะต้องทนนิดนึง <laughs> ยกมือไหว้เนี่ยเขาจะ setting ผมเข้าปากโต๊ะยาวอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นพิธีสงฆ์แล้วก็เนี่ยตักบาตรตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้วิวแบบ city view สวยสวยสวยบอกเลย
สามร้อยหกสิบองศา
เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปดูโซนที่เขาแบบเอาไว้รับตัวเจ้าสาว นี่เข้ามาเรามาดูห้องรับตัวเจ้าสาวก่อนชาดา
นี่เหรอห้องรับตัวเจ้าสาว
จริงๆก็ขนาดไซส์เท่าแบบห้องรับแขกคุณแม่ที่บ้าน
อ๋อคือเหมือนกับไอไอไอพื้นที่ที่แบบให้เจ้าบ่าวมาคุกเข่าถูกไหมเอาดอกไม้มารับตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ถูกคือจริงๆอาจจะเอาไว้รับตัวก็ได้หรือเราเราจะแบบอยากจัดรับตัวโซนข้างนอกก็ได้นะได้หมดคือตรงนี้มันก็เอาไว้รับรองแขกผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่ทำเป็นห้องพิธีการนะคะแล้วก็ห้องรับประทานอาหารขนมเบรกอะไรอย่างเงี้ย โซนนี้นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนทำกับข้าวกินที่บ้านนี่คือเขาจะมีเชฟมาทำให้แบบสดสดร้อนๆเลยตรงนี้เพราะฉะนั้นแบบคนก็จะรู้สึกว่าแบบเออเหมือนได้ feel มากินอาหารบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพอทำอาหารกินอะไรตรงนี้เสร็จเรียบร้อยอ่ะก็จะมีห้อง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เอาทางนู้นพี่ชายเลี้ยวตามไปเขาจะมีโซนห้อง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ ซึ่งมันจะ connect กันเอาไว้แบบทานอาหาร ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่หรือเปล่า นี่ไม่มี อันนี้คือห้อง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เป็นห้องที่เอาไว้มานั่งทาน coffee break คือเราจะเซตโต๊ะแบบนี้ก็ได้ เซตโต๊ะกลมก็ได้ ก็แล้วแต่คุยกับเซลล์ที่โรงแรม ห้องต่อไปนะคะ อันนี้ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ ถัดไปจะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง จะเป็นห้องทำพิธีนะคะ
เขาไม่ตั้งชื่อให้มันแบบ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาก็จะวางเวทีพิธีการไว้ตรงนู้น อันนี้สามารถเซตเก้าอี้แบบ theater ได้ประมาณ หกสิบ ที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะถ้าแขกมานั่งในพิธีเลยอ่ะก็ max หกสิบ แต่ว่าถ้ามีแขกเด็กๆไปยืนไปนั่งกินข้าวข้างนอกกันบ้างก็อยู่สัก แปดสิบ คนก็น่าจะยังโอเค
แล้วก็ถือว่าเป็นงานเล็กๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นงานในครอบครัว หมดแล้วครับโซนนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะพาขึ้นไปดูโซนที่เขาเอาไว้จัดแบบ wedding party กันนะคะ ก็คือ penthouse ชั้น สามสิบห้า นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยแล้วก็ดูชิคแค่ไหน เดี๋ยวเรากำลังจะโผล่ไปที่ชั้น สามสิบห้า ซึ่งเป็นโซนเพนท์เฮาส์นะคะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่แบบเหมาะเอาไว้จัด wedding party ก็คือเป็นโซนที่รองรับแขกได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ ก็เหมือนจัดเป็นปาร์ตี้สนุกสนาน โซนนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ ซึ่ง minimum spending อยู่แค่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นแน่ได้วิวแบบนี้ราคาดีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของ Penthouse แล้วนะคะ ไม่เคยมาเหมือนกัน เฮ้ย อ๋อไม่เคยขึ้นมาว่ะ เคยขึ้นมากินข้าวกับไอ้ปัน เออเออเคยมาครั้งหนึ่งตอนนั้นน่าจะมากินสเต็กหรืออะไรสักอย่าง โอเค เขามีบาร์อยู่ตรงนี้นะคะชริง นี่โซนนี้เหมาะสำหรับการจัดแบบ wedding party นะคะ ก็คือสามารถรองรับแขกได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านนะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นวันปกติธรรมดา เขาก็มีแบบดีเจด้วยนะ หมายถึงว่าแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยเขามีดีเจของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะเหมาฟลอร์เลยจัด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ ก็ minimum อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องแบบจะเอาเพลงเอาเสียง sound อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือคุยกับเซลล์ที่โรงแรมได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการบุกโรงแรม Park Hyatt นะคะ หวังว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดต่อเซลล์ที่นี่ด้วยนะคะ ดูแลน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณหวายมาณที่นี้นะคะ เซลล์โรงแรมที่ดูแลจัดการนะคะ แล้วก็เปิดทุกๆส่วนให้เราดูในวันนี้นะคะ ก็สำหรับหนุ่มๆ หรือสาวๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครัชบาย เฮ้ย